โอเคครับก็สวัสดีชาวเพื่อนของซอนสี่น้องหนึ่งทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนวใหม่นะเกม Roblox นะครับ คือแบบผมจะมาบอกวิธีสอนนะครับไอสอนหาดาบของ BIG-MOM นะว่ามาจากไหนนะไปหาคิดก่อน BIG-MOM นี่นะก็คือแบบ skill 2ก็ไอ้ skill ulti ก็นี้ skill แรกก็รัวเนี่ย เอามาจากการตีเนี่ยมาก่อนมันจะได้ลูกสีดำๆนะ แล้วก็มาฆ่าบอสอะบอสออสอะตรงเนี้ย นะ ก็คือแบบ ตอนนี้นะยังไม่ได้กันเลยอะ stat ก็กากๆนะครับ คือแบบ ฆ่าแม่งเลย มาดิ กลัวไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ แค่ตรงเนี้ยมันก็จะได้ คือไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเยอะเยอะไม่ได้เฮ้ยกูจะตายโอ้แม่ง ไปแล้วขอโทษไปแล้วขอโทษขอโทษเพื่อนมาดิขอโทษขอโทษไงขอโทษไง ขอโทษไงมาดิ กลัวไหมล่ะหนวดดำมาเจอหนวดขาวมาเฮ้ยหนวดดำหนวดขาวเฮ้ยหนวดดำเฮ้ยกูตายโอ๊ยอาชีพสังเกตอาชีพสังเกตเยี่ยมสวย เอาแล้วโดนสึนามิพัดตายแล้ว ไม่ครับไม่รับเรียกครับ ตายนะ ไม่เหี่ยวไม่ตายไปไหนแล้วไปแล้ว นี่ไงไม่ตายมาดิมาดิอุ้ยใส่ฟ้าด้วยใส่ฟ้าด้วยโอ้จะตาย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  นี่ไง ที่นี่ฆ่าตัวตาย เอา โอ้ มันขาโอ้มาดิมันตายหมดพวกในเวรเฮ้ยมันลุมกู2-1มาดิไหวเปล่า รู้จักว่าเอ้ยอันตีมาอันตีมาอันตีกลับเขาไปโกงไม่เกี่ยงด้วย100% แต่ที่วางกูยังเรื่องวางกูเรื่องต้องตายไม่หมดแล้วโง่ เฮ้ยไม่ตายด้วย อาชีพกูหมดเลยด้วยเอ้ยจะตายจะตาย ไปแล้วไปแล้วโซโซหนี มาดิ มาดิ มาดิสู้ได้ก็สู้ดิ โอ้กูแตกโหล